เพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube นะครับ อันนี้ครับจะพามาชม ดอกลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงที่ผมทำนะครับ ผมว่าอายุทำไมเสียงมันไม่เพราะ นี่ครับ ผมมาดูดอกที่ผมใส่ครับ เพราะว่ามันมันเป็นลำโพงเก่าเลยครับ ตรงขอบนี้ครับ มันกักเก็บลมไม่อยู่ นี่ครับ มันเป็นลำโพงเสียงกลางนะผมเอามาทำเป็น ลำโพงตู้เบสนะครับ มันก็เลยเบสไม่ออก ผมก็เลยสั่งมาใหม่ นี่ครับ ผมซื้อมาใหม่ สองดอกนะครับ นี่ครับ ดอกสามนิ้ว นี่ครับ ผมจะลองใส่แล้วเปิดดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไง นี่ครับ ก็น่าจะดีกว่าตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้น่าจะดีกว่าตัวนี้อยู่ครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น ดอกลำโพงเก่าของของพ่อนะครับ มันจะอยู่คู่กับ ชุดของลำโพง Panasonic นะครับ หลายปีแล้ว สิบกว่าปียี่สิบปีได้แล้วครับ ดอกนี้ ตั้งแต่พ่อเป็นหนุ่มๆนะครับ ดอกสามนิ้ว รอชมนะครับ ผมจะไปลองเปิดให้ฟังว่ามันเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะทำเป็นเสียงกลาง อันนี้จะทำเป็นตู้เบสนะครับ ตู้กระแทกข้าง ตอนแรกว่าจะทำเป็นตู้ W นะครับ เอาดอกลำโพงใส่แล้วมัน เสียงมันไม่ได้ ต้องลองเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ